เอาเรื่องว่าเกมนี้นะทำเป็นเล่นไปผมจัดไปดีครับของแต่ละแน่นอนอยู่แล้วครับผมเอาเรื่องว่าจังหวะนี้ กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาผมใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมจัดให้ตามคำขอแรนนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมมา จัดกันไปผมมาสวยๆงามๆผมมาใครที่ขอเกมวานอนกันเข้ามาผมหรือเกมริง ลิงหมอคงวะจำชื่อไม่ได้ผมมาก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม วันนี้มีงบมาแบบนั้นหนาหนักๆเลยผม สามหมื่นสองพัน บาทแล้วผมต้องจัดไป หนักๆสักเล็กน้อยแล้วอาจารย์ว่าจังไหนผมมาหน่อยดิ จังหวะนี้ผมมาเริ่มกันไปเลย เริ่มกันไปเลยไม่เข้าอ่ะเกินไปว่ะ จังไหนผมมา เอ้ยเออโอ้โหนึกว่าจะไม่เข้า เอาสักหน่อยดิเอาสักหน่อยดีว่ายังไงครับผมมา เชียงไหนกันต่อผมขออนุญาตเปิดเทอร์โบเลยแล้วกัน รู้สึกว่ามันเป็นอืดๆอาดๆยังไงไม่รู้อ่ะ ไปหน่อยยังไงครับท่านไอว่าจังได เชียงไหน ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อแล้วพอแค่นี้อ๋อไม่ไหวนะจังหวะนี้ผมจัดไปดิครับ สองพันสี่ร้อย ครับท่าน เอาเรื่องบอระจ๊ะ ไป ยังไงจังไหนอะไรครับผมจังหวะนี้มาที่ห้าร้อยครับผมไอว่าจังไดกันต่อผมมีเจไหลกันไปอยู่อย่างนี้ก็ไม่เข้าไปกันต่อครับผมมา มีพูดพร่ำทำเพลงครับผมสำหรับใครครับผมที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนครับผมก็สามารถขอเกมมันเข้ามาได้นะครับผมช่วงนี้คิวเกมก็ยังว่างกันอยู่เหมือนเคยครับผมมา ขอยาวผมเพิ่มเบ็ดขึ้นไปอีกเลยแล้วกันนะผมมา ปิดเทอร์โบกันไปก่อนนะผมไป ยังไงกันต่อ เป็นจึงได้กันต่อผมมา จัดไปสวยๆงามๆกันสักเล็กน้อยผม สำหรับเกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะผมมาจังหวะนี้ฟรีขอฟรีสวยๆงามๆผมมาดิครับจังหวะนี้ฟรีมาแล้วจ้าสวยๆงามๆกันไปสักเล็กน้อยผมไป เอาเรื่องกันอยู่นะจ๊ะ ยาวไปเลยครับผมมาแปดหมุนสวยๆงามๆผมมาใครที่อยากให้ผมเล่นเกมนี้ผมก็จัดให้ตามคำขอแรงนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมมาจังหวะนี้วายไหลกันมาเต็มๆข้อรอกันไปเต็มๆแข้งครับผมยัดกันไปอีกครับผมมาจังหวะนี้คูณสองมาแล้วคูณสามมามีต่อไหมไม่มีว่ะไม่เป็นไรครับผมมา ยังไงผมมาดิครับจังหวะนี้เปิดเปิดหน้ากันไปอีกเต็มเต็มครับผมยัดการไปครับผมมาสวยๆงามจังหวะนี้มีวายมาไหลกันไปต่อครับผมโอ้โหเอาเรื่องว่าเกมนี้นะทำเป็นเล่นไปครับผมจัดไปดีครับของแต่ละแน่นอนอยู่แล้วครับผมเอาเรื่องว่าจังหวะนี้จัดไปเลยครับผม ห้าพันแปดสิบแปดบาทครับผมโหสุดจัดว่ะ เอาเรื่องกันเลยแหละจังหวะนี้มีมาต่อครับผมและก็จังหวะนี้คูณห้าไปอีกพันแปด เอาเรื่องครับผมมายัดกันไปต่อครับผมมีมาต่อไหม มีมาต่อไหมครับผมยัดกันไปดีครับไอไอว่าจังไหนครับผมมาไหลกันไปต่อหอหนักๆเน้นๆนะผมจังหวะนี้มาที่สองหมื่นนะผมไอว่าจังไหนครับผมยัดกันไปอีกครับผมรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับผมมา ไอว่าจังไดระครับผมจังหวะนี้เต็มเต็มข้อรอกันไปเต็มเต็มแข้งกันเลยแหละจ้า เอาเรื่องโอ้โหสุดจัดว่ะสำหรับเกมนี้นะใครอยากจะตรงอยากจะตามครับผมก็แล้วแต่ผมมา เอาเรื่องผมจัดไปดีครับจังหวะนี้โคตรสุดโอ้มา จังไหนกันต่อผมจังหวะนี้เปิดหน้ากันเข้ามาอย่างนี้ก็สวยดิครับผม เจ็ดพันสองร้อย เอาเรื่องแล้วผมจังหวะนี้ต้องแตกถึงแสนแน่ๆผมมา ผมว่าแม่งต้องถึงแสนอะมามีแน่นอนอะแสนหนึ่งอะมา จัดไป ยัง ไงต่อผมจังหวะนี้เปิดขึ้นไปอีกโอ้โหสูงขึ้นกว่าเดิมอีกผมมา เปิดขึ้นไปอีกมาเลยครับมาดิครับจังหวะนี้อีก แปดพัน ครับท่านสวยงามพระรามเก้าครับผมมาดิครับ เอาเรื่องกันอยู่นะจ๊ะจังหวะนี้ผมมา สวยงามงามกันไปรถจ้าไอว่าจังไดผม สุดจัดผมสุดจัด จังหวะนี้ผมอีกหมื่นหกเอายังไงล่ะครับท่าน สุดบรักครับผม ของแต่ผมหยาดการไปดิครับจังหวะนี้สวยๆงามๆครับผมมาขออนุญาตเปิดเทอร์โบกันไปเลย มาหน่อยดีเอาหน่อยดีเอาหน่อยดียังไงครับผมไป ไปกันหน่อยไปกันหน่อย ไปกันหน่อยยังไงครับผม จอดมาดียังไงครับผมมา เอ้ยไม่เข้าวะ หยุดเลยแล้วกันนะผมมาจังหวะนี้ขออนุญาตพอผมมา สำหรับใครครับผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า